สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วทำเองกินเองก็ไม่มีเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะชวนมาทำโดนัทเค้กไส้ครีมนมสดเมนูฮิตช่วงนี้ ใครที่ยังไม่ได้ลองชวนมาลองทำกินด้วยกันนะ สูตรนี้เป็นเนื้อชิฟฟ่อนนุ่มๆ หอมไส้ครีมนมสดหวานน้อย อร่อยมากๆเลยค่ะ ใครชอบเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย เริ่มแรกเรามาทำตัวไส้ครีมนมสดกันก่อนค่ะ ก็จะมีน้ำตาลทรายตามด้วยแป้งข้าวโพด แล้วก็นมจืดใส่ลงไปนิดนึงก่อนนะคะ เพื่อที่จะผสมกับแป้ง ให้แป้งละลายดีไม่มีจับตัวกันเป็นก้อน แล้วก็ค่อยมาใส่นมส่วนที่เหลือลงไปนะคะ ใส่นมส่วนที่เหลือลงไป ตามด้วยวิปปิ้งครีมแบบ non-dairy ใครไม่มีใช้นมข้นจืดแทนก็ได้นะคะ ตามด้วยเนยเค็ม แล้วก็กลิ่นวานิลาเพิ่มความหอมนิดนึงค่ะ คนให้เข้ากันแล้วก็นำไปวางบนเตาแก๊สได้เลย เราจะใช้ไฟอ่อนในการต้มตัวไส้ครีมนมสดนะคะ ในระหว่างนี้ให้คนตลอดนะ ไม่อย่างนั้นแป้งจะจับตัวกันไหม้ที่ก้นหม้อนะคะ ค่อยๆคนแบบนี้จนส่วนผสมเข้ากันดี เนยละลาย แล้วก็ไส้ครีมนมสดของเราข้นแบบนี้ค่ะ จะเห็นรอยไม้พายแบบนี้เลยนะ ได้ประมาณแบบนี้ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วก็นำมาเทใส่ถ้วย พักทิ้งไว้ให้อุ่นๆ จากนั้นนำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดา พักเอาไว้ก่อนนะคะ ต่อมาเรามาแยกไข่แดงไข่ขาวกันค่ะ วันนี้แม่มิ้วใช้ไข่3ฟอง เบอร์1นะ ใครจะใช้เบอร์2ก็ได้นะคะ แนะนำให้ใช้ไข่ที่ใหม่แล้วก็สดนะ วิธีการแยกอย่างที่แม่มิ้วบอกไปในทุกคลิปนะ แยกง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เวลาแยกอย่าให้ไข่แดงแตกปนไข่ขาวจะทำให้เวลาเราตีไข่ขาว ตีขึ้นฟูได้ยากนะคะ เรียบร้อยก็มาเริ่มทำเนื้อชิฟฟ่อนกันค่ะ ไข่แดง3ฟองที่เราแยกเมื่อกี้ ตามด้วยน้ำตาลทราย ใช้ตะกร้อมือคนให้ไข่กับน้ำตาลทรายเข้ากันดี แล้วก็น้ำตาลทรายละลายดีค่ะ พอเข้ากันดีน้ำตาลทรายละลายดีแล้วก็ใส่ในส่วนของน้ำเปล่าตามลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือป่นแม่มิ้วลืมนะเกลือป่นให้ใส่พร้อมกับน้ำตาลทรายได้เลยนะคะแล้วก็น้ำมันพืชแม่มิ้วใช้น้ำมันรำข้าวค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีก่อนนะคะ จากนั้นก็ร่อนในส่วนของแป้งแล้วก็ผงฟูตามลงไปค่ะ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือตะล่อมให้ส่วนผสมเข้ากันดีไม่มีแป้งจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ ผสมจนเข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวกันได้ประมาณแบบนี้นะ จากนั้นใช้ไม้พายปาดขอบๆเก็บแป้งนะคะเอามารวมกันแล้วก็ปิดฝาพักเอาไว้ค่ะ แล้วก็เรามาตีไข่ขาวกันต่อค่ะไข่ขาว3ฟองที่เราแยกในตอนแรกนะตามด้วยครีมออฟทาทาใครไม่มีใช้น้ำมะนาวแทนได้ค่ะเหมือนเดิมแม่มิ้วใช้เครื่องตีไฟฟ้าสปีด3ตีให้ขึ้นฟองหยาบๆก่อนนะคะ พอขึ้นฟองหยาบๆได้แบบนี้ก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปได้เลยให้แบ่งใส่น้ำตาลทราย3ครั้งแต่ละครั้งเราจะตีห่างกันประมาณที่15วินาทีให้น้ำตาลทรายละลายดีนะคะ ขั้นตอนนี้ใครไม่มีเครื่องตีไฟฟ้าแม่มิวแนะนำให้ใช้ตะกร้อมือได้นะแต่ว่าจะใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีก็อาจจะเมื่อยแขนนิดนึงแต่ทำได้เหมือนกันนะคะ พอเราใส่น้ำตาลทรายครั้งสุดท้ายตีอีกประมาณ15วินาทีแล้วก็ปรับใช้สปีด5นะคะตีต่อสักประมาณ3นาทีจนตั้งยอดกลางหรือว่ายอดอ่อนก็ได้ค่ะ ตีจนตั้งยอดประมาณแบบนี้นะยอดอ่อนหรือว่ายอดกลางก็ได้นะคะแล้วก็ปรับใช้สปีด1ตีตากฟองอากาศอีกสักประมาณ1นาทีค่ะ เรียบร้อยก็นำมาผสมกับแป้งส่วนแรกที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะให้นำเมอแรงหรือว่าไข่ขาว1ส่วนมาผสมกับแป้งก่อนนะคะ ให้ผสมอย่างเบามือจนเข้ากันดีนะ พอเข้ากันได้ประมาณแบบนี้ก็นำมาเทใส่เมอแรงส่วนที่เหลือหรือว่าไข่ขาวส่วนที่เหลือนะคะ แล้วก็ใช้ไม้พายค่อยๆตะล่อมให้ส่วนผสมเข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวกัน อย่างเบามือนะคะ อย่างเบามือนะ อย่าตะล่อมแรงแล้วก็ใช้เวลานานเกินไป จะทำให้โครงสร้างไข่ขาวของเรายุบตัวได้นะคะ ผสมจนเข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวกันได้ประมาณแบบนี้นะ ก็นำไปเทใส่พิมพ์หรือว่าภาชนะที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะ วันนี้แม่มิ้วใช้ถ้วยขันข้าวขนาด 8 เซนให้รองกระดาษไข่ที่ก้นถ้วยแบบนี้ด้วย ใครมีถ้วยคัพเค้กก็ใช้ถ้วยคัพเค้กหรือว่าใช้พิมพ์แบบอื่นๆได้เลยนะคะ แม่มิ้วจะใส่เนื้อขนมในถุงบีบแบบนี้นะ แล้วก็บีบเนื้อขนมลงไปประมาณที่ 3/4 ของถ้วยค่ะ สูตรนี้จะทำได้เท่าที่เห็นในคลิปนี้นะ ใช้ไม้โคนไล่ฟองอากาศแล้วก็ให้เนื้อขนมเรียบเสมอเท่าๆกันค่ะ กระแทกพิมพ์ 2-3 ครั้งไล่ฟองอากาศแล้วก็นำไปอบได้เลย ให้วอร์มเตาอบก่อนประมาณสัก 10 นาทีนะคะ ไฟบนล่างวางถาดกลาง 160 องศา ประมาณที่ 20 นาทีค่ะ เตาอบแต่ละบ้านต่างกัน เพราะฉะนั้นให้คอยสังเกตหน้าขนมนะ อันนี้ก็อบเสร็จเรียบร้อยที่ 20 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะพักทิ้งไว้ให้เย็น แล้วก็ค่อยนำเนื้อขนมออกจากถ้วยค่ะ หลังจากเราพักทิ้งไว้ให้เย็น จะเห็นว่าเนื้อขนมขอบๆจะร่อนออกจากตัวถ้วยแบบนี้นะคะ ก็นำออกมาง่ายๆแบบนี้ได้เลยค่ะ กระดาษไขไม่ต้องแกะออกไปนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจาะรูตรงกลางเพื่อที่จะใส่ไส้ครีมนมสดลงไปนะคะ จะใช้วิธีไหนในการเจาะก็ได้ค่ะ แม่มิ้วใช้หัวบีบนะ เราก็จะได้ก้อนเนื้อขนมทรงโดนัทแบบนี้นะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมในส่วนของตัวไส้ครีมนมสดที่แช่ตู้เย็นเอาไว้ให้เย็นๆค่ะ เราจะนำมาคนอีกหนึ่งรอบให้เนื้อเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็นำไปใส่ถุงบีบ แล้วก็ค่อยนำมาบีบใส่เป็นไส้เนื้อขนมค่ะ แล้วก็บีบใส่ทำไส้ขนมง่ายๆแบบนี้ได้เลยค่ะ ใครชอบไส้เยอะๆ ให้เจาะรูเนื้อขนมใหญ่ๆหน่อยก็ได้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย โดนัทเค้กไส้ครีมนมสดของเราในวันนี้ค่ะ หน้าตาของเขาก็จะได้แบบนี้นะ น่าทานมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูเนื้อขนมแล้วก็ไส้ครีมนมสดที่ใส่ลงไปค่ะ เนื้อขนมคือนุ่มมากๆเลยนะคะ เป็นเนื้อชิฟฟ่อนนะ นี่นะคะ ตัวไส้ครีมนมสดลาวาไหลเยิ้มแบบนี้เลย น่าทานมากๆเลยค่ะ ใครชอบแบบนี้ไปลงมือทำกินกันได้เลยนะคะ สูตรนี้จะหวานพอดีนะ เนื้อนุ่มหอมละมุน อร่อยมากๆเลย แม่มิ้วชวนให้ลองทำกินกันนะคะ ทานไม่หมดก็แช่ตู้เย็นเก็บเอาไว้ยิ่งอร่อย เก็บได้ประมาณ 3-4 วันนะคะ ใครอยากจะทำขายก็แพ็คใส่กล่องแบบนี้หรือว่ากล่องแบบอื่นที่ชอบได้เลยค่ะ ยังไงลองไปทำกินกันดูนะ ทำได้แบบไหน มาเม้นบอกกันแม่มิ้วฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ไปกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆกัน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ